ความตื่นเต้นได้มาแล้ว กูยิง ยิง ยิง ยิงไม่โดน นี่โดนหัวนะ เฮ้ย มันปีนขึ้นมาเลย สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาเล่น map รางตายอัลฟากันนะครับ ไปกันเลย เฮ้ย เข้ามาแล้วไง อันนี้ก็เป็น map ที่แบบว่าคือเห็นคนเล่นกันเยอะมากเลย คือตอนนี้ใน map มีคนเล่นอยู่ 500,000 คนเนี่ย คือแบบอย่างเดือด แล้วคือผมไม่เคยเล่นนะ คือเข้ามานี่ศูนย์เลยสื่อว่าจะมีห้องนะ อยู่ด้วย อ๋อ ห้องนี้3คน แล้วทำไมกูไม่มีผมเนี่ย เออเอาเริ่มแล้ว ลากทองคำแท่งไปที่โต๊ะเพื่อขาย อ๋อ ต้องหาของเหรอ เรามีพั่วว่ะ แล้วก็กระเป๋า แล้วทองคำแท่ง แล้วเพื่อนเราอยู่ไหนอะ ทำไมกูอยู่คนเดียววะ ไม่รู้ล่ะ มีคุณค่า ลากทองคำแท่งไปที่โต๊ะเพื่อขาย แล้วโต๊ะอยู่ไหนวะ เดี๋ยวโต๊ะอยู่ไหนอะเอ้ยไม่รู้อะชิบหายแล้ว คนผมไม่รู้อะโต๊ะคือตรงไหน อ๋อ นู่นนู่นไอ้ห่า เอ้ย กูจะฟาดใครเนี่ย หยิบมาก่อน โต๊ะมันก็คือในนั้น กูจะเดินหยิบเข้ารถทำเพื่ออะไรวะ เดี๋ยวทำไมกูเหลือคนเดียวเนี่ย อ๋อ แล้วก็หยิบตังมา ซื้อถ่านหินจากร้านค้าทั่วไป โอเค โอ้โทษที พอดีแบบไม่รู้เรื่องไง ก็คิดว่าให้เอาแบบให้เอาขึ้นรถอะไรประมาณนี้ ซื้อถ่านหิน อันนี้ปะใช่แหละถ่าน ย่าใส่ถ่านหิน โอเค เราเอาถ่านหินไปใส่ในรถไฟนะฮะ นี่มันเริ่มหรือยังวะ มันแบบสอนเราก่อนนะ โอเค ไปแล้วจ้า แล้วทำไมเหลือกูคนเดียวแล้วเนี่ยทำไมไม่มีใครเลยเนี่ย กูแบบอารมณ์จัด มองข้างหน้าก็ไม่เห็น แล้วถ้ามีซอมบี้มากัดเรานี่ยังไงวะเนี่ย ตรงนี้เราต้องลงปะคือเราต้องลงไปหาของเรื่อยๆใช่ไหมเท่าที่ผมเข้าใจ เฮ้ย แล้วในนี้มีซอมบี้ไง โอ้ shit man เราฟาดมันได้ไหมวะ เฮ้ยจ้ะ what ไอ้มันต่อยกูทะลุเลย กูทุบมึงได้ไหมเนี่ย โอเค ทุบ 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 เฮ้ย อย่านะเว้ย อะไรเนี่ยได้ศพมันมาด้วย เดี๋ยวอย่าเพิ่งเลือดกูเหลือเท่าไหร่อ่ะ มีเลือดดูตรงไหน เออมึงจมดินแล้ว เอากูตาย ชีวิตใหม่ด้วยผ้าพันแผล เอาเราเริ่มไงอ่ะ มาเดี๋ยวระยะทาง โอ้โห <laughs> โคตรกากเลย เล่นอีกครั้งกับทีมเดียวกัน แล้วเมื่อกี้เพื่อนก็ไม่มี กูงงมาก กูคนเดียวแบบโซโล่ตึงๆอ่ะ ฉันมาแล้วเพื่อน เพื่อนมึงอยู่นิ่งๆนี่กูจะดู เฮ้ยมันเป็นหมอว่ะ ส่วนกูไม่มีอะไรเลย ลากทองคำแท่งเหมือนเดิม เออเราไม่ต้องทำแล้วปะเออ มันต้องมีแบบคนช่วยกันเล่นดิวะ มึงให้กูเล่นคนเดียวนี่กูงงมาก อังกูหมดเลย ใส่ แล้วกูขับออกไปเลยได้ไหมวะ <laughs> ผมขับออกไปเลยได้ไหมไม่ซื้ออะไรอ่ะ ปืนเหรออ่ะแล้วแม่งมีคนออกไปอีกแล้ว โอ้ มึงจะออกไปไหนวะ มึงสอนกูเล่นหน่อยเพื่อน ดูกันว่าเราจะรอดไหมโอเค มึงให้กูขับใช่ไหม ได้เลย let's go ทำไมมึงต้องให้กูอ่ะแล้วมึงลงไปทำไมล่ะไอเวนมึงลงเฉยเลย ยังไงให้กูถอยไปรับมึงไหมหรือมันเจอของวะ อ๋อมันเจอของเหรอ อ๋อเจอของจริงด้วย พบการรักษา มันเป็นหมอนี่ เชื้อเพลิง หนังสือ อ๋อมาใส่จะเป็นเชื้อเพลิง มึงก็ใส่เข้าไปสิ อ๋อหรือมึงเอามาวางก่อน คือไม่รู้ แล้วกูมองไม่เห็นข้างหลังนะ มึงย้ายได้ไหม มึงย้ายดี ขับไปเรื่อยๆ มึงยังอยู่กูใช่ไหม stop โอเค กูหยุดอยู่ กูหยุดอยู่ใจเย็น ไหนมึงเจออะไร มึงเจออีกแล้วเหรอ มึงเอามาจากไหนนักหนาวะเนี่ย เฮ้ยแล้วมึงจะแปะทำไมนักหนาเนี่ย กูมองไม่เห็นเนี่ย เฮ้ยเจอบ้านแล้วเนี่ยเอ้ย ไปลุยไหมเฮ้ยแล้วมึงมาโอ้โหกูไม่เข้าใจมึงเลยเนี่ยมึงจะวางทำไมกูต้องลงไปด้วยป่ะวะพวกมันไม่ได้เอาไว้ตีซอมบี้เหรอใช่ใช่เอาไว้ตีซอมบี้ ลุมนี่ไงได้ศพแล้วเอาไปได้เอาไปขายได้ปะ ศพซอมบี้เอาขายได้ไหมฮะไม่รู้ว่ะ เย็ด เราปั๊มมันได้เหรอโอ้แม่งตายเลยเฮ้ยเราเก็บใส่นี่ได้เหรอเก็บซอมบี้ไปด้วยไอ้นี่ได้ไหมเก็บอย่า ไม่ใช่มึงทิ้งกูนะยังไงเนี่ยเก็บได้ปะเนี่ย มึงไม่เก็บมา โอ้เอาใส่ไปเลยเหรอในเชื้อเพลิงแล้วมึงจะเอาป้ายมาวางทำไมกูงงว่ะหรือมันเอาไว้กันอะไรวะกูยิ่งมึนๆอยู่เนี่ย วางแม่งหมดเลยกันนะเดี๋ยวเราไปต่อกันตรงนู้นเลยเนี่ยผมว่ามันเอามาปิดเนี่ยมันต้องกันอะไรสักอย่างแน่เลยหรือมึงกวนตีนกูวะคือมึงไม่อยากให้กูเห็นอะไรเลยใช่ไหมมึงไม่ปิดข้างหน้าไปเลยล่ะแค่ทางเข้ามึงยังเข้ายากเลยเนี่ยเอาไว้กันซอมบี้เหรอไม่รู้แล้วกูไปต่อละแล้วต่อที่หลังข้างหน้าแล้วเพื่อนเรามาซื้อปืนมาไม่ใช่เหรอเฮ้ยไม่มีซอมบี้เว้ย หยิบกด F กด F หยิบนี่หยิบนะอ่ะหยิบ เฮ้ยมืดแล้วเดี๋ยวมีมืดด้วยเหรอทรงเหมือนจะโดนไหมเนี่ยเฮ้ยกูมองอะไรไม่เห็นเลย แล้วไงตอนคือเราทำอะไรได้วะเราทำอะไรไม่ได้เหรอเฮ้ยมันลงว่ะเฮ้ยมาให้กูถือมาเดี๋ยวกูถือเองกูชอบแสงสว่างแล้วมันมีเอาวะ ปั๊มแม่งกูทุบโดนไหมไม่รู้แต่กูทุบไปก่อน บริโภคได้ ขยะเชื้อเพลิงไปดิมึงเอาศพด้วยเหรอเป่ากูเต็มแล้วมึงเนี่ย สว่างแล้ววะแล้วของมันเอาไปทำอะไรเอาไปทำอะไรบ้างเนี่ย ในสุดมันก็ขับให้เรา กูหยิบไม่ได้เอ้ย ตามไปก่อนแล้วกันเฮ้ยแล้วมีใครวิ่งมานะมึงเห็นไหมเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ยเฮ้ยมึงทำเพื่อมึงลากใครมาเนี่ย <laughs> เอาเวแล้วไป มึงรีบออกรถดิ ขับดิสู้เหรอ อ๋อโอเคสู้ก็สู้ ยังไง ยังไง ยังไงวะ ปีนขึ้นรถไอ้นี่มันเพื่อนเราเซียนนะ เพื่อนเราเซียนครับ มันอยู่ไหนวะ โอ้เสียงเพชรตื่นเต้น อยู่ไหน เฮ้ยมันอยู่นู่น ตามปะตามสุดปะ เพื่อนเราจะเล่นมันเว้ย มึงยังไงนะมึงดีๆดิ มึงไปล่อมันแล้วมึงก็ไม่เอามันนะ อะไรของมึงเนี่ยมึงไปล่อมันทำไมเนี่ยเพื่อความตื่นเต้นเหรอเฮ้ยแล้วมันวิ่งตามสุดไปเนี่ยมันหายไปแล้วเฮ้ย เหมือนไม่หายนะเหมือนตามอยู่ปะ ไม่รู้เหมือนกันครับเอาเฮ้ยเพื่อนอ๋อเพื่อนมันนี่แล้วปนที่นี่ต่อไม่มีอะไรว่ะ โอ้เครื่องมือหยิบมาเครื่องมือมีคุณค่าหยิบมาเลยเชื้อเพลิงหยิบเชื้อเพลิงมาด้วยแล้วกัน เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย โอ้ ห่านนี่มึงไม่หยิบนะ อุ้ยบ้านเต็มเลยในที่สุดเราก็รู้นะว่าทำไมเพื่อนมันถึงเอาไอ้นู่นเอาไอ้นี่มาแปะรถแม่งแต่งรถไฟกูวางของก่อนเต็มไปหมดแล้ว เอาทิ้งออกมาก่อนไม่รู้ไงว่าอะไรทำอะไรได้บ้างให้เพื่อนมันจัดการไป โอ้มันวางแปะยังไงวะกูอยากทำบ้างอะ โอ้โหแม่งออกรถแล้วมึงไม่ให้กูลองเลย What the hell เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยซอมบี้เต็มเลยเพื่อน โอ้โหกูเหยียบหนามตัวเองเฮ้ยซอมบี้นี่หว่าไม่ใช่หนาม ยังไงวะ มึงไม่ตายเหรอ กูเนี่ยตายไหมเพื่อนเพื่อนกูมาช่วยแล้วกูมาช่วยมึงแล้วมันวิ่งไม่ได้เหรอโอ้โหซอมบี้เป็นล้านเลยเอามาดิเอามาดิน้อง มาดิไอ้น้อง มาดิไอ้น้องชาย มาดิเอ้ย มันขึ้นมา อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมากูจะตายไหมเนี่ยเลือดดูตรงไหนไม่รู้เลือดดูตรงไหนไม่รู้มึงขึ้นมาได้ไงวะมึงต่อตัวเหรอมึงต่อตัวเหรอมึงดื้อเหรอมึงดื้อเหรอมึงตีกูอีก เฮ้ยกูจะตายไหมเนี่ย เฮ้ยมึงยังไม่ตายยังไม่หมดยังไม่หมดเพื่อนยังไม่หมด จบ อะไรของมึงโอ้ยนี่ถ้าผมเล่นคนเดียวนี่คือแบบคือจบอะคือเวอร์แดกโอ้โหในนั้นมีด้วยเรามากับผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตีมันยังไงเนี่ย ตีโอเคเอาแม่งจนตายอะโอเคแม่งตายแล้วเฮ้ยมีอีกตัวเพื่อนก็หลังเมื่อ มันปีนขึ้นไปข้างบนแล้ว เอ้า เฮ้ยเพื่อนมียาเหรอเช็ด เฮ้ยโอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณเพื่อนแม่คนดีว่ะ คนดีปะวะ กระสุนปืนใหญ่เก็บมา เอาแล้วกูไม่มีพวกแล้วเอาพวกกูอยู่นี่เนี่ยดีนะมันไม่ทิ้งเราถ้ามันทิ้งผมนี่คือผมคงแย่แล้วมันยังมีซอมบี้อยู่ไงเอาเอ้ยเพื่อนมีปืนนี่ เราจะลุยต่อไหม ถ้าเล่นคนเดียวนี่กูจบเฮ้ยหมาป่าหมาป่าหอนเอาแม่งมาไงเอ้ยหมาป่ามาใช่ไหมเนี่ยเนี่ยมันใช่ด้วยแวมไพร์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  มึงยังไงวะเรียบร้อยไม่ปะเนี่ยเฮ้ย กูล้มแน่กูล้มไหมกูจะล้มไหม หายไปไหนแล้วมึงก็ขึ้นมาดิมึงขึ้นมาดิมึงขึ้นมาดิมึงขึ้นมาดิโอ้ยจะตายอ่ะกูจะตายไหมมันตีเพื่อนกันเองได้ไหมผมไม่รู้อ่ะผมเสียวตีโดนเพื่อนตัวเองผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขออยู่ในนี้ได้ไหมเฮ้ยกูขึ้นมาบนนี้ได้ด้วย ทำอะไรเนี่ยกูหล่น ตีอะไรอ่ะ เอามีนี่ว่ะโอ้กูไม่เห็นโทษดิ กูขึ้นเลยอะ ปึ๊บ มืดชิบหายเฮ้ยมันมาเยอะ ขึ้นมาเพื่อน ขึ้นมามึงอย่าตายไม่นะ เดี๋ยวมียาอยู่เอ้ย เหี้ยแล้ว กูตาย มึงจะลงไปหาอะไรวะ มาดิวะนี่อะไรเนี่ยอยู่ที่นี่กูจะอยู่ที่นี่ในกระเป๋ากูมีอะไรไหมไม่มีอะไรเลยกูเล่นแล้วกูได้อะไรบ้างเนี่ยนี่อะไรในนี้คืออะไรดูหน่อยแล้วกันนักเอาชีวิตรอดคนขุดแร่และในอะไรเนี่ยมึงเอาเฮ้ยมึงอุ้มกูไปทำไมเนี่ยเลือกคาร์ดอ๋อมีเลือกคาร์ดเหรอมีเลือกคาร์ดอย่างนั้นเลย15ธนบัตรกูมีศูนย์ไงออกเลยไม่มีตังค์ครับพวกเวลเยอะมาแบกกูทีเอาไงหรือเราสองคนดีเพื่อน <laughs> สองคนเลยไหมเข้ามาเอ้ยมามีเพื่อนมาเยี่ยมคือมึงไม่เล่นกันเหรอตรงนั้นน่ะมายืนนิ่งโอเคแมตช์นี้มีแต่พวกไม่รู้เรื่องนะครับ แล้วเราต้องวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะชึบเนี่ยลูกซองเนี่ยลูกซอง75ตังค์ไม่พออันนี้50ต้องซื้อกระสุนอีกป่ะอันนี้ถูก35มารอบนี้เรามาใช้ปืนเนี่ย ชึบได้มาแล้วเว้ย กดอะไรวะกด E ไม่มึงหยิบมาสิ โอเค กระสุนปืนอ่ะต้องซื้ออีก มีแต่ผู้เล่นปัญญาอ่อนทั้งนั้นเลยเนี่ย <laughs> รวมถึงตัวกูด้วยมึงเดินขึ้นมาสิถ่านอยู่ไหนมึงจะเอาถ่านเข้าไปหาพ่อมึงไงวะมึงเอาใส่นี่สิเวนหรือมันไม่ต้องใส่วะกูไปด่ามันฟรีป่ะวะ <laughs> กูด่ามันฟรีป่ะวะขับไปข้างหน้าแล้วไม่ต้องหันมาอย่าโทรหาใครอย่ามีพิรุธไม่งั้นมึงโดนยิงโอ้ยกูได้ไปตอนไหนเนี่ยหยิบไปนี่ก่อนทำแบบหยิบเหมือนเพื่อนเกมที่แล้วนี่ที่มันหยิบอันนี้มาเชื้อเพลิงเดี๋ยวมันเอาติดยังไงอะแซดเชื่อมโอเค ไปมึงไปเลย เฮ้ยไป โอเค ไอ้ตัวกูหลุดอีก ตัวกูหล่นได้ยังไงเนี่ยไม่ถึงไหนหรอกวันเนี้ยอยู่กับที่ไอ้ตัวมันเด้งอะอยู่นี่กันกูรู้แล้วทำไมเพื่อนไม่เอาป้ายมาวางตรงนี้เกี่ยวป่ะวะไม่รู้ เฮ้ยมึงจอดดิมึงจอดดิเอาเฮ้ยมึงขับไปไหนเนี่ยเอาแล้วเพื่อนลงไปแล้วมึงขับไปไหนเพื่อนลงไปแล้วดูมั่งดิ เอ้ยมึงคงต้องปล่อยแม่งตายแล้วแหละไอ้ห่านั่นน่ะ อยากได้ผู้รู้อ่ะ เราเสียสมาชิกไปแล้วคนหนึ่งกูเล่นอยู่กับใครเนี่ย ทำอะไรเนี่ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยตาล <laughs> มึงจะไปไหนเรื่องของมึงแล้วกันกูต้องเดินต่อวะไปข้างหน้าเท่านั้นวะเอาขับดิรถไฟกูเป็นอะไรเนี่ยโอเคกูว่าเชื้อเพลิงหมด เนี่ยเชี่ยนี่ออกมา ทำแบบเพื่อนใส่ไปตรงนี้ ยังไง ไอเวน ไปกันต่อนี่ไง เอาเชื้อเพลิงหมดอีกแล้ว โอ้ย กูขับได้ถึงไหนเนี่ยแผ่นเดียวมันไม่พอ รีบแปลงหน้าดีกว่าอย่างน้อยก็บ้านหลังนั้นเดี๋ยวขยับไปอีกขยับไป แม่งมาอีกครับเฮ้ยมึงมาเลยเหรอหมาป่ามาปะเนี่ยกูโดนปะเนี่ย โอ้โห มาแต่ไกลเลยมานี่กูมีปืนด้วยกูยิงนะกี่ตัวเนี่ยมาแล้วความตื่นเต้นกูยิง ความตื่นเต้นได้มาแล้วกูยิงยิงยิง ยิงไม่โดนนี่โดนหัวนะเฮ้ยมันปีนขึ้นมาเลย กูซัดหมดแม็ก ครบ <laughs> กูซัดหมดแม็กเลยเปรี้ยวดีนักไอ้เปรตเชื้อเพลิงคุณภาพเชื้อเพลิงไม่ใช่คุณภาพเชื้อเพลิงมีคุณค่า ใส่ดิวะนี่ไงซ่ากูดีนะกูเหลือ6 นัดเลย เอ๊ะโอ้โหแม่งมาแล้วขึ้นมา นี่ไงขึ้นมาก็โดนอ่ะ เฮ้ยมัน warp มัน warp ได้มัน warp ได้ คิดว่าเอฟเฟกต์ควันนึกว่ามันตายแม่งไม่ตาย นี่เข้าไปเป็นเชื้อคุณภาพไปกูแม่งมาไง โอเคเลยมาดิขึ้นมา เอ้ยโอ้โหมึงปีนฝั่งนู้นเหรอ ขี้โกงเหรอ มันตีกูโดนเนี่ยตียังไงอย่าตีกูโดนอีก โดดจุกโอเคมัน warp มัน warp นี่ไงอ่อนแอก็แพ้ไป กระสุนเราเหลือ6 นัดโอ้โหบ้านหลังนี้มีสุดท้ายผมก็โซโล่อะ ตีได้ไหม อีถ้าเสียงเงี้ยคือตีโดนปะโอ้โดนถ้าเสียงเป้งๆเนี่ยคือโดนเว้ย โอเค นึกว่าตีไม่โดนเนี่ยสวัสดีครับเอ้ยยังมีอยู่ปะเนี่ยไม่มีนะ โอเค โซโล่แบบคุณภาพ แผ่นกันและกระสุนโอเคขยะกลัวไปทำไมเฮ้ยหมามึงกัดกูปะเนี่ยได้อีก2อัน ฮึบ เต็มละไอ้นี่หยิบไป หยิบดิ อ่ะ ค่อยๆเอาออก เอ้ยดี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 แล้วไอ้ห่านี่จะแดกกูปะเนี่ย <coughs> อย่ากินกูนะโอเคเราได้ที่กันแล้วเราจะได้ไปมึงตามกูปะเนี่ยไม่ตามนะได้เอาไปแปะรถเรียนรู้มาจากไอ้ห่าแน่นะทิ้งของก่อนอันนี้หยิบขึ้นมาแล้วก็แปะข้างๆเรามีแผ่นเหล็กอีกด้วยว่ะ อันนี้มีคุณค่ากันนี่แล้วกัน ทางเข้า ได้ไหมวะมันจะได้เข้ามาไม่ได้หรือเปล่าวะนี่ปิดทางตายกูปะเนี่ยเราต้องวางให้มันแบบว่า ค่อนข้างที่จะต้องตะแคงเข้าไปอ่ะ นี่แบบอย่างนี้โอเคถ้าเดินตรงเข้าไม่ได้นะนี่ต้องตะแคงต้องการกัปตันว่ะนี่กูแต่งรถนานมากแล้วมันเข้าไปข้างในไปอะแปะดิ มึงไม่แปะล่ะเราผ่านมา 3,000 กว่าเมตรละหยุดหยุดจอดดิอ๋อแล้วมีซอมไงมีซอมว่ะตีระยะได้แค่ไหนอุ้ยนี่โอ้โหระยะนี้ได้เลยเหรอเฮ้ยยังไกลอ่ะนี่มึงโดนกูแล้วกูก็เดินไกลๆเอาไม้นี่ไงโหตียังไกลอ่ะ ไปเชื้อเพลิงไหมกูเฮ้ยเอาว่ะคนเดียวก็ได้ชิวเฮ้ยมีกล้องว่ะโอเคเอาไปถ่ายรูปตัวเองเหรอเอามาจัดมาดิถ่ายแชะเฮ้ยนี่เอาไปถ่ายได้ฮะตั้งแต่กูเอามาด้วยทำไม ช่างแม่งแล้วกูไม่เอาละ ใส่เชื้อเพลิงเข้าไปซุ่ม มีอีกไหมมีอีกปึ้มหมดละยังไงอะ ไหนหมาวะ มาแล้วซอมบี้มา ยังไง ไปเรื่อยๆขอเรื่อยๆแบบไม่พักโอ้ดูมันปีนดิกวนตีนเหรอ กวนตีนเหรอกวนตีนเนี่ยมืดชิบหายเลย เฮ้ย ยังไงวะ ก็มาดิ ต้องเล่นสายโซโล่ครับมันโอ้โหมึงปีนอากาศมาเลยมึงขี้โกงไงวะ โอ้ระยะทางสุดท้าย 4,345 เมตรทุกคนตายใช่ทุกคนตายไอ้สองคนแรกอ่ะไอ้สองคนแรกอะมึงลงไปเพื่อไอ้สองคนแรกแม่งเล่นแบบเล่นไม่เป็นยิ่งกว่ากูอีกกูว่ากูเล่นไม่เป็นแล้วนะ leaderboard ชนะโอ้โห คือเอ้ยมันมีชนะด้วย มึงชนะยังไงวะแบบสำหรับ รางตายรางอะไรเนี่ยแหละ map คนเล่นเยอะมากเยอะเยอะจริงปะวะทำไมมันไล่หล่อวะแต่นะคะแต่ข้างหน้าดูเยอะมากนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งคอมเมนต์กันด้วยนะครับแล้วเจอคลิปหน้า